ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ มึงก็หน้าตาดีหาอีกกี่คนก็ได้คนนี้กูขอได้ไหมล่ะ
เดี๋ยว จะบ้าน้องฉันไม่ได้อะไรกับมึงซะหน่อย
แต่กูรักน้องเขาไปแล้วไง
โอ้ยไอ้วอก
พี่ถามจริงนะเราคุยอยู่กี่คน
คุยกับพี่ต่อคนเดียวค่ะ
อ้าวส่วนที่คุยกับไอ้วอกเพราะว่าไอ้วอกไม่ใช่คนใช่ไหม
โอ้โหไอ้พี่ยมอย่าเพิ่งเล่นได้ไหมไอ้วอกกูว่าเนี่ยมึงโดนแล้วล่ะมีคนสวมรอยเอารูปของน้องเนี่ยมาแชทกับมึง
ใช่ค่ะ ถ้าไม่เชื่อพี่ลองทักมาดูก็ได้นะคะ
หวัดดี
เฮ้ย
ทักไลน์
เห็นไหมคะ มันไม่เด้งมาเลย
พอความแตกก็บล็อกไอ้วอกหรือเปล่า
พี่เอาไลน์หนูไปดูเลยก็ได้ค่ะ
เห็นไหมไม่มีชื่อมึงสักนิด
เดี๋ยวซ่อนไว้หรือเปล่าครับ
เออ
นี่พี่น้องครับถ้าปากมึงว่างนักเนี่ยนะอมรองเท้ากูเล่นก่อนไหม
ไอ้อูดมึงไม่รู้จริงๆเหรอวะมันซ่อนได้จริงๆนะมึง
ซ่อนไว้หรือเปล่า
เห็นไหมคะว่ามันไม่มีอะไร
ลบไปแล้วหรือเปล่า
ไม่ได้ลบอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ
นะ มาดูดิ คิดถึงเขาอีกแล้วเหรอ มึงเห็นน้องเอมเขาพิมพ์สักนิดไหมเนี่ยฮะ
ใช้พลังจิตแน่ๆเลย
โอ้ยนี่พี่น้องครับมึงจะให้วอกกับน้องต่อนี่ทะเลาะกันให้ได้เลยว่างั้น
กูไม่รู้
แล้วหนูก็ไม่ได้ชื่อเอมมี่ด้วยค่ะ หนูชื่อเอม
มึงโดนมิชชี่แล้วแหละไอ้วอก
พี่ต่อ
ฮะ
คุยด้วยหน่อย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ มึงก็หน้าตาดีหาอีกกี่คนก็ได้คนนี้กูขอได้ไหมล่ะ
เดี๋ยว จะบ้าน้องฉันไม่ได้อะไรกับมึงซะหน่อย
แต่กูรักน้องเขาไปแล้วไง
โอ้ยไอ้วอก มึงคุยกับเขาแค่3 วันมึงรักเขาแล้วเหรอ
อันนี้นานแล้วนะปกติ3 นาทีกูหัวปักเลย
โอ้ยพวกคนใจง่าย
นะพี่ต่อมึงกลับบ้านไปก่อนปล่อยน้องเขาไว้กับกู2 คนเดี๋ยวกูจีบน้องเขาเอง
มึงจะให้กูทำอย่างนั้นได้ไงน่าเกลียดตาย
งั้นมึงต้องเลือกแล้วล่ะระหว่างคำว่าน่าเกลียดกับคำว่าเลิกคบกับกูเนี่ย
โอ้ยไอ้พวกมึงคิดว่าหน้าอย่างมึงเนี่ยจะมีศักดิ์ศรีพอที่เป็นตัวเลือกให้น้องต่อเลือกเหรือพี่น้องครับ
ไม่รู้มึงต้องเลือก
มึงดูสภาพมึงก่อนไอ้วอกมึงจะไปประชันกับเขาว่าหุ่นมึงอะอย่างกระแปะขาดทุน
พี่ต่อ หนูรู้แล้วค่ะ
จ้ะ
ว่าใครที่หลอกคุยกับเพื่อนพี่
ฮะ
เดี๋ยวหนูมา
ใครวะพี่น้องครับ
กูว่านะ ผัวเก่าเขาแน่ๆ
ไอ้ยม มึงต้องถูกเลี้ยงมายังไงวะพี่น้องครับมึงถึงได้มีแต่ความคิดไอ้แบบนี้ออกมาเนี่ย
สังคมไฮโซ
อย่างมึงอะสังคมไฮโล ก็เลยโอ้ยโตในบ่อนไอ้ควาย
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใคร เจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด